มีอะไรครับ
เล่นเกมมัน
เกมอะไรอ่ะ
ดอ
มา พร้อมละ
ยังไม่โหลดเลยกำลังโหลดรอ เออซื้อไฟฉายไปดีกว่าเออคือซื้อไฟฉายไปดีกว่า ร้อยหนึ่ง เปิดละไม่รู้ไม่สน เฮ้ยมันมีมันมีหลายลิฟต์นี่หว่าอย่าเพิ่งรีบดิ กดกิ่งเรียกได้ปะ เอ้ย เดี๋ยวจะตายเปล่าเดี๋ยวมีตัวอะไรโผล่มาฆ่าเปล่า ยังไม่เคยลองเปิดลิ้นชักนี้เลยตั้งแต่เล่นมา
เปิดมั่วละกู
มัน
เออจริง
มันก็แค่มีตังค์ยี่สิบกูไม่รู้กูไปละ ฟาร์มด้วยนะจ๊ะ อะไร
แมงมุม
อ๋อมันทำ damage ได้ด้วยนี่ทำไมมึงโชคร้ายจังวะ
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมัน
โดนทำ damage ตั้งแต่เริ่มเกม แป๊บนึงรอมันโหลดก่อนเกมไม่โหลด เอาดิเอาดิ
มีห้องแผล
เก็บดิ
เต็มละ
เออไป เปิดสักสองแล้วกันให้มันโหลดสักหน่อย โหแม่งก็ไม่โหลดเหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้กุญแจละ
ไม่นะ
ประตูเดียวใช่ไหม
มันก็น่าจะมีอยู่อันเดียวอะมันไม่น่ามีซ้อนห้องเถื่อนขนาดนั้น
เอาประตูไหนประตูเดียวใช่ไหม
เฮ้ย กูเจอกุญแจกะโหลก
เฮ้ย เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
มันทำอะไรได้อะ
เจอละ ไม่รู้อ่ะ แต่ว่า ค่อยไปหาดูทีหลังแล้วกัน เฮ้ย
เฮ้ยกระพริบโอ้โหสี่ตู้ เต็มเต็มนัวนัวเลย
ขอตู้นี้ รอมันโผล่มา ได้ยินเสียงยัง
มาแล้ว ตีแล้ว
เห็นอยู่ ไม่อยากตายตอนเริ่มเกมอีกแล้วเว้ย
ไม่มีทาง
ไม่รู้ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
เกือบทำ เฮ้ยได้ไฟแช็กด้วย เฮ้ยกูมีถ่านมีถ่านมีถ่านเอาปะ ไม่ใช่ไฟฉายนี่
ไม่รู้กูเก็บละ
อ๋อ
ถ่าน
อืมไม่นะทองของฉัน
อุ้ยแม่ง dark จัดภาพวาดสุดท้ายอะไรเอ้ย ไปเป็นโจรกัน
กูมีเหมือนกันซื้อมาตั้งแต่เริ่มละ
เออไปเป็นโจร
เฮ้ยเจอกุญแจแล้ว
เออมาเปิดเลยจะได้ไม่เปลืองที่งัด
อย่างงัดเลยเดี๋ยวมันทิ้งร่องรอย
<laughs> แป๊บหนึ่ง
อุ้ยเอ้า
เอ้ยมา
ไม่ทันแป๊บแล้วล่ะเดี๋ยวกูเอาอันไกลสุดเองตรงนี้ก็มีมาแล้วมาแล้ว
กูเข้าเลยแล้วกัน ไม่รู้กูเข้าแล้วไปแล้ว โหมืดตึ๊บ
อ้ย ไอ้มีไฟแช็กใช้ไฟแช็กโง่ๆของกูก่อนก็ได้ เอ้าอย่าเปิดคำกันดิเปลือง
ไม่รู้เปิดไปแล้วแต่มันใช้ไม่เยอะเท่าไหร่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่เคยเห็นห้องนี้ด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ เฮ้ย
โหมืดตึ๊บเดี๋ยวกูเปิดเอง
โอ้
เฮ้ยอันนี้น่ากลัว มันเหมือนเป็นตะปุ่มตะป่ำ แล้วเนี่ยเขาเอาตาใครมาใส่วะเนี่ย
อ๋อตากูเอง
นี่ไงมาละ
ตาที่เป็น
<coughs> พร้อมยัง
ห้าหกเจ็ดแปดไป ไปเลยไปเลยไปเลยกูฟาร์มตังกูอินดี้ด้วย
ไม่รู้กูเดินไปแล้ว
อย่าเพิ่งแอนิเมชันใส่กูนะ
ไม่รู้ เดี๋ยวมึงก็เดินวาร์ปมาอยู่ดี
ฟาร์มตัง
เอ้า
อ๋อมันไม่มีตังเลย
เอ้า
อะ
เอาพลมึงดูดิดิ
อะไร
ดูทางโน้นดิ
กูรู้กูรู้อะ มันไม่มีใช่ปะ
ก็คือมันยาวไปนู่นเลย มีแต่มีอันข้างหน้า
แม่ง มันยาวอ่ะ
มาอันนี้นี่แหละของจริงผมแดง
ฮะผมแดงผมแดงเหรอมันผมแดงเหรอ
ผมแดง แดงผมแดง
อ๋ออ๋อ
แต่กูได้ละกูรอดแล้วเนี่ย
โอ้ยโดนมือจับ
เอ้ามึงตายเหรอ
เอ้ากูโดนมือจับอ่ะ มันไม่มีทางไปเลยอ่ะสองข้างทางมันมีมือตรงกลางเป็นไฟ
เอ้ามึงตายเหรอ มันมีทางที่ผ่านมืออยู่แล้วมึงตายเหรอ
แน่นอน
เอ้าแล้วกูเอ้าประตูที่เท่าไหร่เนี่ย
อ้าว ไหนไหน
แอลพลมึงเอาเอาเอาตัวละครมึงหมุนเข้าไปดูได้ปะ อ่ากูรู้ละ
มันมันเป็นที่โล่งๆอ่ะ
อันนี้อ่ะ
นั่นนะ
นี่ได้ละ
อ๋อถ้าเกิดอันไหนมันเป็นที่โล่งมันก็มันแบบเหมือนแบบออกนอกแมปเลยอะตรงนั้นอะ
อ๋อไออีกประตูหนึ่งอะนะ เฮ้ยกูได้สองอันแล้ว
เกิดใหม่สามสิบโล
เฮ้ย
อะไร
ไฟกระพริบปะ
ไปเดี๋ยวฟังให้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 
ดีนะเซนไว
มึงมองเอาเหรอ
เออดี เออมองเอาพอมันมามันจะเห็นลางๆเพราะว่าเอาอีกแก
ดำดำวะ อะไร ประตูสองห้องเหรอ
ไอ้นี่แกได้แล้ว เอ้ามันไม่เปิดให้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร
กูถือไฟฉายตอนที่ถือไอ้นี่อยู่อ้าวแล้วกูวางไม่ได้เอ้าเอ้าบั๊กแล้วเอ้า
ว้าว รู้ว่า แล้วแล้วมันมืดปะหรือไม่
ใช่มันมืดกูมองไม่เห็นทางตอนเนี้ยไปทางไหนอะ
อ่ะ กูเห็น
เอากูได้ละ อันเนี้ย ว้าย
เป็นตัวที่นั่นมาเหรอ
ดุ้งเลย มาละ
เออเออ
แต่กูไม่รู้ว่ามันชุบชีวิตยังไงอะสิช่วยมองด้วยว่าอยู่ตรงไหนอะเฮ้ยอันนี้กูไม่เห็นเลยอะ
ไม่เห็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเจอละ
หนังสืออยู่ทางซ้ายเออ
ไหนวะ
นั่นน่ะเห็นว่าเห็นเล่มแดงๆวะเออ
เนี่ย อันไหนอีกอะ
เขียวพริกอะตรงนั้นอะเห็นนะเออ
เขียวพริกคืออะไรวะ
มัน ไม่รู้ว่าสีมันเหมือนพริกหยวกอะ
อ๋อ มันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย ช่วยแก้หน่อยดิ
ไม่เห็นกูมองไม่เห็น
เอ้ามึงไม่เห็นเหรอเอ้ยเห็นแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นในแผ่นมึงอะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่หน้ามึงเลยอะ
โอเค x เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้น ก็จะเป็นอะไรสักอย่างแล้วก็หนึ่งหนึ่งตรงไหนอีกอะ
ไอ้ยกูได้ยินเสียงไอ้ตัวนั้นอะไอ้ตัวดำๆอะ เห็นปะเออนั่นแหละ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ากูเลย ไหนอีกอะ
เออนั่นไง
อืม ไม่มีอ่ะ ไหนวะ
นั่นไงนั่นไงเอ้ยเออนั่นไงไปอีกที่หนึ่งตรงนั้นอะ
อันเนี้ย ไหนวะ
สีม่วง
อันเนี้ย
โอ้ my เอ้ย เอ บี ซี เขียวข้างบนอีก
หยิบไม่ได้
เอ้า เอ้า เอ้า
ได้ละมันต้องยืนเอาเตี้ยเกิน
เอ้า กูตกใจ
เฮ้ยมันมาเหรอ
เนื้อ
ตกใจหมด
ไม่รู้อะมันไปข้างล่างเหมือนเดิมอะ
อ่าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สามสองหนึ่งหนึ่งศูนย์
เดาเลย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 
ไม่ได้เดี๋ยวตาย
ตัวอีกตัวเดียวไม่มันตัวสุดท้าย
มันอยู่ไหนตอนเนี้ย
เออมันอยู
อยู่ข้างหน้ากูเลย
่หน้ามึงอะ
รอมันลงไปก่อนเดี๋ยวกูรีบออกไปสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ใช่ปะ
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์
สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์เออขาดอีกเลขเดียว
เดาเลย เดาเลยเดาเลย
เราก็เฮียแล้วมันมาแล้ว
แปด สองศูนย์ศูนย์แปดเลย
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด
เจ็ดตัวสุดท้ายละ
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ด ไม่เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
แล้วแล้ว
กูรอดละ
โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ตังพอดี ฮะ
นั่นไงกว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยไม้กางเขน
ไม้เข่งอะไร
ไม้กางเขน
เอาไว้สตันผีแต่ว่ากูไม่มีตังค์แล้ว กูซื้อไอ้นี่มาให้มึงแล้ว
เฮ้ยระวังระวังสกิด ได้ยินปะ
ไหนวะ ไม่มีอ่ะ
กูได้ยินอ่ะกูได้ยินกูได้ยิน อะไรของเกมแม่งวะ กูตายไปแล้วกูยังโดนมันหลอกได้อีกเหรอ
เฮ้ยไม่เปลี่ยน <laughs>
เอาสุดกูจริงๆเลย
ประตูไหน ประตูไหน
อันนี้ห้าเจ็ด
ห้าแปด อันไหนคือห้าแปด
อันนั้นห้าเก้าใจเย็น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 
นี่ห้าเก้า เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว โหมืดอีกแล้ว โอ้โห ต้องลงไปเปิดอีกใช่ไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ย เจอแล้ว
โยกเรียบร้อย
ทัน ทันไหม ไม่ทัน กูมีเทียน เฮ้ยนี่ไง
แม่งมืดทุกห้องเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
โอ้ my god hospital โอ้ hospital guy
ไม่แล้วมันจะคือประตูอันนี้ใช่ไหม
โอ้ hospital
ไอ้ต้ามึงเอาหน้าจอเข้าไปดิว่ามันเป็นต้นไม้หรือเป็นอะไร
เป็นเออเดี๋ยวนะมันเป็นประตูแต่กูไม่เห็นห้องข้างในอ่ะแต่รู้ว่ามันมีห้องข้างในอยู่
ชิบหายแล้ว
มันมีห้องข้างในอ่ะ
กูสำรวจให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า เห็นมันรู้ว่ามีห้องข้างในแต่ไม่รู้ห้องอะไรใช่ปะ
ใช่เห็นแต่ไม้ที่เป็นผนังห้อง
เอาไงดีวะ
มันมันมันจะเป็นประตูแล้วเปิดขึ้นมาแล้วกูก็ฮ่าฮ่า I always come back อย่างนี้เหรอฉันจะกลับมาเสมอ
ไม่รู้ เฮ้ย
เฮ้ย หรือเปล่าวะแล้วจะเป็นตัวกูแล้วก็
อ้าวกูเปิดชัตเตอร์แล้วนะเว้ย
ตัวกูเดินออกมาคือมันเป็นยังไงวะชุบชีวิตเนี่ยของจะครบวะ
เฮ้ย
อะไรเฮ้ย
เฮ้ย กูกลัว
อันไหนน่ากลัวกันระหว่างประตูกะโหลกกับไอ้ตรงเฮียนี่
ตรงเชี่ยนี่น่ากลัวกว่า
เอ้ยมันหลงแน่เลยเหรอ
เฮ้ยกูกลัว
หลงปะเนี่ย
เฮ้ย
อ๋ออ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าโอ้โหสนุกเลยนะสนุกเลย
คืออะไรอ่ะ
มันจะน่าจะผ่านไปแบบซีรีส์ใหม่แม่งมั้ง
มึงลองเอาหน้าจอเข้าไปดิ
เออเป็นผนังไม้
ไม่รู้กูงัดเลยก็ได้
ขยับขยับอีกได้ปะ เฮ้ย อันเลยเหรอต้องใช้ไอ้อันนั้นสองอันเหรอ
ใช่แล้วกูก็เปิด
เปิดตำนานใหม่
ปึ๊บ เปิดประตู
เฮ้ย
อ้าว
อะไรอ่ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
กำลังไปแบบต่อไปรอก่อน
กูไปได้อีกรอบเหรอกู come back ได้อีกรอบเหรอ
มึงกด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 
เอ้า
continue run กด
กดไม่ได้
กด
กดไม่ได้กดกดกูกดไม่ได้
มาแล้วไม่แต่มันขึ้นว่ามึงมาด้วยเนี่ย
แล้วกู
Space Dog
กูฟื้นคืนชีพโอ้ my god
ใช่เหรอเดี๋ยวรอดูก่อนว่าใช่จริงหรือเปล่า
เออไม่ใช่นี่กูเศร้าเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงมึงมาด้วยเนี่ยหรือมันเริ่มใหม่วะไม่รู้อ่ะ
ฮะ กูยังไม่ตายเหรอเฮ้ยกูยังไม่ตาย
เฮ้ยเอ้า
I always come back ฮ่า ฮ่า
What the fuck the room
เฮ้ยอะไรอ่ะเยลลี่เหรอฟันสูบปะเนี่ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเขย่าได้
เดี๋ยวนะ
อะไรอะไรมีอะไรสร้างใหม่
ทำไมแบบดอกลายเป็นแบบนี้
อะไรวะเนี่ย
A ศูนย์ศูนย์สอง what the fuck
เออไม่รู้อะ
อ่ะแล้วมันเริ่มจากหนึ่งใหม่เลย
อ๋อ นี่ไง
what the fuck อะไร
นี่ไง
งงงง
เอาสิ่งนี้ทำงานไปส่งครูกัน
อะไร
เอ สี่
เดี๋ยวนะอันนี้คือตู้เอาไว้แอบเหรอ
อ่ะ ไหนขอลองดู
แล้วมันไม่มีไฟกระพริบแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
อะไรอะไร
มาตู้นี้ดิลองเข้าดูดิ
ทำไมตู้พิเศษเหรอ
เข้าดูโคตรเท่
ตู้เย็นมันมีล้มสองล้มสองตั้ง
ไม่รู้หกสิบแล้วนะหกสิบแล้วเนี่ย
อะไรวะหนึ่งสองสามสี่
มาดิ
ห้าหกเจ็ดแปดล้มสองก็เหลือ
อุ้ย
อะไรอ่ะตายปะมึงตายปะ
ตายโอ้ hello
เดี๋ยวกูอะไรอ่ะเกิดใหม่ไม่ได้โอ้
เอเก้าศูนย์
my god เกิดใหม่ก็ไม่ได้อยู่แล้วไม่มีตังค์
ไอ้กูได้คลิปนั่นแหละว่าคลิปนี้แหละ
สุดยอดเลยอะแต่แต่แต่ตอนที่กูอ่านภาษาอังกฤษแบบสำเนียงลาวออกไหมโคตรทุเรศ
เออ กูก็ต้องตัดตัวเองด้วย
ไอ้เหี้ยสำเนียงลาวจัด
เฮ้ยมันมีมันมีอีกตั้งหลายตัวนะเว้ยในในอันที่มันมี เอ เก้าศูนย์อะมันมี เอ หกศูนย์ เอ เก้าศูนย์ แล้วก็อะไรเดี๋ยวกูค้นรูปก่อน
เราไปศึกษากันมาก่อนไหมแล้วก็คราวหน้าค่อยมาเล่นแบบ professional
จริงๆน่าจะมีคราวหน้าหรอก
ทำไมอ่ะไม่มีเวลา
ไม่รู้จะว่างตอนไหนด้วยซ้ำคลิปนี้ก็อาจจะลงวันที่ยี่สิบมั้ง
เหรอกูไม่มีคลิปเลยมันไม่อยาก
แล้วคือมันก็ก็คือตอนเนี้ยไอตัวเนี้ยที่เจอก็รู้ว่าเป็นตัวนี้อ่ะเดี๋ยว เอ ห้าสิบมันจะมี พี เอ็น จี ป่ะ พี เอ็น จี Ghost G H O S T in map Roblox name door มันคือตัวนี้มันมีแต่ตัวที่อ้าปากวะโอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย